สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco farm ครับเกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำหัวเชื้อน้ำหมักกันนะครับเป็นหัวเชื้อน้ำหมักที่นะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็น หัวเชื้อน้ำหมักที่มีประโยชน์มากตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆคนทำใช้กันแล้ว แล้วก็บอกต่อกันมาว่ามันมีประโยชน์จริงๆนะครับมันให้สารอาหารกับพืชแทบจะครบทุกอย่างเลยนะครับเป็นหัวเชื้อน้ำหมักปลาครับ ซึ่งปกติแล้ว หัวเชื้อน้ำหมักปลาที่เพื่อนๆทำกันหลายๆคนนะเขาก็จะใช้ตัวหัวปลานะครับหัวปลาเป็นหลักเลยว่างั้นนะครับเพราะว่ามันจะได้ตัวแคลเซียมจากจากตัว หัวปลามาด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องผมวันนี้ที่ผมไปขอที่ตลาดมาได้ทั้งหัวได้ทั้งเครื่องในได้ทั้งขี้มันได้ทั้งหางได้เกล็ดได้มาหมดเลยครับคือขอพี่เข้ามาทั้งหมดเลยนะครับเขาเลยจัดมาทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ก็เลยจะเอามาทำกันเดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำหมักปลาที่เราจะทำในวันนี้ทำกันยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ส่วนผสมของเราอะนะครับ หลักๆจริงๆแล้วอ่ะการทำน้ำหมักปลานะครับมันก็จะมีนี่ครับปลานะครับผมไปขอมา จะเป็นหัวจะเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นส่วนผสมของตัวปลานะครับมา แล้วก็จะเป็นตัวกากน้ำตาลนะครับก็จะเป็นอันนี้กากน้ำตาลนะครับแล้วก็ น้ำจริงๆคือใช้แค่สามส่วนนี้แหละนะครับในการทำน้ำหมักปลาเพียงเพียงแต่ว่าถ้าเราใช้แค่สามอย่างนั้นอ่ะ ระยะเวลาในการหมักก็ค่อนข้างจะนานนะครับซึ่ง พี่น้องหลายๆท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าที่เป็นเกษตรกรจริงๆที่เขาทำสวนเยอะๆจริงอ่ะเขาก็จะใช้ตัวนี้ช่วยครับนี่นะครับเขาเรียกว่าพอดสองสารเร่งซูเปอร์พอดสองนะครับไอ้ตัวนี้ขอได้นี่ครับเห็นไหมครับห้ามซื้อขายขอได้ฟรีที่ พัฒนาที่ดินจังหวัดหรืออำเภอนะครับไปขอได้เลย ถ้าใช้ตัวนี้นะครับในการมามาเป็นส่วนผสมในการทำน้ำหมักเนี่ยเราก็จะใช้ระยะเวลาประมาณยี่สิบกว่าวันในการหมักหมักปลา นะครับซึ่งมันจะเร็วมากนะครับแต่ว่าเหมือนที่บอกถ้าใช้ตัวนี้ ฉีกซองก็ต้องใช้หมดเลยซึ่งจะทำครั้งประมาณห้าสิบลิตร นะครับซึ่งถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ ที่มีที่น้อยๆนะครับพื้นที่น้อยๆหรือเศษปลาน้อยๆอ่ะมันก็จะไม่ค่อยเหมาะนะครับผมเพราะว่าถ้าน้ำยี่สิบลิตรปลาก็ต้องประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลนะครับในการเอามาทำ นะครับผมโอเคของเราวันนี้นะครับผมผมมีตัว ตัวพอดสองแต่ว่าผมจะไม่ใช้แล้วกันนะครับบอกแล้วเกษตรเรื่องง่ายๆครับของผมวันนี้ผมจะใช้นอกจากตัวกากน้ำตาลแล้วผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็น น้ำหมักสับปะรดที่ผมทำเอาไว้นะครับน้ำหมักสับปะรด ใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับสับปะรดสดๆก็ได้ที่สุกๆแล้วนะครับมาหั่นเป็นชิ้นใส่ไปได้เลยเหมือนกัน นะครับอัตราส่วนที่เราจะทำในวันนี้เราใช้สูตร สาม หนึ่ หนึ่งหนึ่ง นะครับก็คือปลาสามส่วน กากน้ำตาลหนึ่งส่วนแล้วก็พวก สับปะรดหรือพวกน้ำหมักช่วยย่อยต่างๆอ่ะอีกหนึ่งส่วนนะครับน้ำใส่ให้ท่วม นะครับเน้นที่ว่าน้ำอะครับน้ำใส่ให้ท่วมตัวน้ำเราจะไม่ได้กล่าวว่าต้องกี่ลิตรนะครับเพราะนี่คือเราต้องการทำเป็นหัวเชื้อ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับเริ่มแรกเรามาละลายกากน้ำตาลก่อนครับตัวเศษปลาผมลองกะกะดูนะครับผมไม่ได้ชั่งนะผมกะดูว่าประมาณสัก ห้าถึงหก กิโลนะครับโดยประมาณนะครับผมก็จะใช้น้ำตาลน้ำตาลหรือกากน้ำตาลนะใครมีไม่ไม่มีกากน้ำตาลใช้น้ำตาลทรายได้นะครับก็ใช้น้ำตาลหรือกากน้ำตาลประมาณสักสองกิโลนะครับเดี๋ยวเรามาละลายก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับใช้กะเอาครับไม่ได้ชั่งไม่ได้ตวง แล้วก็เอาน้ำผสมก่อนนิดนิดนึงครับเพื่อละลายกากน้ำตาลน้ำที่ใช้อะนะครับแนะนำว่า ถ้ามีน้ำฝนใช้น้ำฝนนะครับมีน้ำบ่อใช้น้ำบ่อนะครับถ้าไม่มีใช้น้ำประปาก็แนะนำให้เปิดทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนะครับอันนี้ผมเปิดใส่เปิดใส่ฝักบัวไว้ประมาณคืนหนึ่งนะครับเพื่อให้คลอรีนมันเจือจางนะครับ เราจะได้น้ำหมักที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วก็ละลายกากน้ำตาลเลยครับ นะครับเสร็จแล้วก็ผมจะใส่ตัว นี่ครับ น้ำหมักสับปะรดที่ผมเคยหมักเอาไว้นะครับหรือว่า EM สับปะรดของผมอะนะครับ ใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับใครไม่มีก็จะใช้เป็นสับปะรดสุกทั้งลูกก็ได้นะครับ ถ้าเหมือนสูตรที่บอกแล้วครับสามหนึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็สับปะรดสักลูกหรือสองลูกก็ได้นะครับตัวสับปะรดหรือว่าตัวน้ำหมัก EM สับปะรดเนี่ยที่เราใส่เข้าไปเนี่ยใส่เพื่อช่วยย่อยครับ ใส่เพื่อช่วยย่อยช่วยจุลินทรีย์ย่อยตัวกากน้ำตาลมันก็เป็นอาหารจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ อ่าประมาณแก้วนึงครับ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ตัว EM สับปะรดมันจะหอมมากครับหอมเปรี้ยว เอาปลาใส่ไปเลยครับ นี่นะครับนี่ <laughs> หัวปลาดุก นะครับ ทั้งปลาดุกปลา เต็มหมดทั้งปลาทั้งขี้ปลานะครับนี่ใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมนะครับ ใครจะใช้ ถุงมือคนก็ได้ครับแต่ต้องระวังระวังพวกพวกพวกก้างมันนะครับนะครับ แนะนำเดี๋ยวอันนี้ผมใส่กดๆไว้ก่อนนะครับผมยังไม่ใช้มือคนแรงๆกลัวก้างมันจะตำมือด้วยนะครับใส่น้ำไว้ก่อนนี่นะครับคน ให้ตัว น้ำตาลกับน้ำตาลที่เราละลายไว้ด้านล่างให้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนด้วยนะครับให้ทั้งหมดจมน้ำนะครับ ให้น้ำท่วมนะครับให้น้ำท่วมเศษปลาไว้โอเคนะครับประมาณนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะครับหมักจริงๆอ่ะถ้าหมักอย่างนี้โดยที่ไม่ใช้สารพอดสองของกรมการเกษตรนะครับเราก็จะใช้ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะครับแล้วเราเราเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปอ่ะประมาณสามวัน สามถึงสี่ วันอ่ะเราจะมาเปิดเพื่อคนมันนะครับเพราะว่าถ้าไม่เปิดเลยเนี่ยมันจะเกิดแก๊สนะครับอันตรายปิดฝาไว้เลยครับ อ่าโอเคนะครับเสร็จแล้วไว้ในที่ร่มครับแล้วก็อีกสักสามสี่วันเดี๋ยวเราก็มาคนทีนึงหลังจากเราหมักไปแล้วประมาณสัก เดือนเดือนถึงเดือนครึ่งนะครับเราก็จะเอาน้ำมันไปใช้นะครับการเอาน้ำหมักไปใช้น้ำตัวนี้นะครับมันเราทำเป็นหัวเชื้อนะครับเราใช้ เศษปลาค่อนข้างเยอะนะครับหัวเชื้อเราสามารถนำไปขยายต่อได้นะครับเดี๋ยวไว้ไว้มีโอกาสจะทำเป็นตัว ขยายหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อน้ำหมักปลานะครับแต่ถ้าเราไม่เอาไปขยายเราจะเอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ก็ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดได้เลย ฉีดได้ทั้งทั้ง ผักใบหรือว่าผักกินลูกนะครับฉีดได้หมดหรือถ้าจะไปราดราดรสก็ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะครับน้ำยี่สิบลิตรหรือว่าสักฝักบัวเนี่ยครับราดรสได้เลยนะครับ ตัวน้ำน้ำหมักปลาเนี่ยเหมือนที่บอกครับประโยชน์ในธาตุอาหารหลักมีเยอะ นะครับ เอ็น พี เค มีครบแน่ๆแล้วยิ่งหมักนานนะครับยิ่งหมักนานไว้นานๆนะจริงๆหมักเนี้ยเราหมักได้เป็นปีเลยนะครับยิ่งหมักนานอ่ะสารอาหารพวกธาตุอาหารรองก็จะมีมาเรื่อยๆเลยนะครับเราสามารถนำไปใช้ได้ตลอดนะครับหรือจะเอาหลังจากครบเดือนไปแล้วเนี่ยไปทำเป็นหัวหัวเชื้อแล้วก็หมักต่อไว้อีกได้นะครับผมโอเค ประโยชน์นะครับประโยชน์ของน้ำหมักปลาเนี่ยถ้าเป็นพวก ผักสวนครัวนะครับ <coughs> ผักกินใบเราเนี่ยก็ใบเขียวขึ้นมันช่วยให้พืชอ่ะดึงจุลินทรีย์ที่เป็น จุลินทรีย์ดีจากในดินขึ้นมานะครับแล้วก็ช่วยบำรุงดินบริเวณนั้นอ่ะร่วนซุยขึ้นนะครับช่วยในเรื่องปรับปรุงดินด้วย นะครับผมถ้าเป็นพวกไม้ใหญ่นะครับไม้ใหญ่มีพี่ๆบางคนเขาเอาไปใช้กับพวกสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนสวนมังคุดสวนมะม่วงอะไรเงี้ย จะช่วยให้ผลไม้ของเขาว่ามีรสหวานขึ้นกรอบขึ้นนะครับอันนี้คือทำใช้กันแล้วพิสูจน์กันแล้วนะครับว่าได้ผลจริงๆนะครับ โอเคยังไงถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป นะครับที่ผมจะนำมาลงเป็นคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ